เฮ้ย นายนายดูดิ เราได้รับทุนการศึกษาหนึ่งหมื่นบาท
เฮ้ยหนึ่งหมื่นเลยเหรอ ส่งมาให้เราเลย เดี๋ยวเรากดเลย
แต่เราว่าลิงก์มันดูแปลกๆนะ ไหนลองกดดูดิ เฮ้ย
อะไรเนี่ย
หยุด นี่อาจเป็นภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่คุณกำลังจะเผชิญ Cyber Security หนึ่งศูนย์หนึ่ง รู้เท่าทัน ป้องกันได้ เริ่มต้นที่ตัวคุณ
สวัสดีครับ ผมเจ้าหน้าที่ทางไซเบอร์ของสำนักเทคโนโลยีดิจิทัล มหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้เราจะมาพูดถึงภัยคุกคามทางไซเบอร์ ที่นักศึกษาใหม่ทุกคนควรระวัง ในแต่ละปีจะมีนักศึกษาที่เป็นเหยื่อการโจมตีหรือการโจรกรรมทางไซเบอร์ ไม่ว่าจะเป็นการ phishing การหลอกให้ดาวน์โหลดมัลแวร์ หรือการขโมยข้อมูลส่วนตัว ซึ่งอาจนำไปสู่การโจรกรรมข้อมูลหรือเงินในบัญชี ภัยคุกคามที่พบบ่อยสำหรับนักศึกษาใหม่ได้แก่
หืมอะไรเนี่ย โปรดยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งเพื่อรับเอกสาร เป็นอีเมลจากทางมอจริงเหรอวะ
สังเกตให้ดี มหาวิทยาลัยจะไม่ขอข้อมูลส่วนตัวผ่านลิงก์ในอีเมลโดยตรง
Wi-Fi ฟรีมีไหมเนี่ย
ระวัง Wi-Fi ปลอม
หุ้ย
ที่ตั้งชื่อคล้ายกับของมหาวิทยาลัย
มีว่ะ กดเลย
ซึ่งอาจเป็นกับดักจับข้อมูล
แจ๋ว
เฮ้ยเบส ช่วงนี้มีเกม Steam อะไรลดราคาบ้าง
หืม
เราขอรหัส Steam ไปดูหน่อยดิ
โอ้ได้ มานี่เดี๋ยวใส่ให้
รหัสผ่านเป็นสิ่งส่วนตัว ไม่ควรแชร์กับใคร แม้แต่กับเพื่อนสนิท
อันนี้
ขอบคุณมาก
แล้วเราจะป้องกันตัวเองได้อย่างไร นี่คือ ห้า วิธีง่ายๆ ที่นักศึกษาทุกคนควรทำ
ใช้รหัสผ่านที่ยาวอย่างน้อย สิบสอง ตัวอักษร ผสมกับตัวเลข สัญลักษณ์ และอักษรพิมพ์ใหญ่ เล็ก และไม่ใช้รหัสผ่านเดียวกันในทุกบริการ เปิดใช้งาน Multi-Factor Authentication สำหรับบัญชีสำคัญ เช่น อีเมลมหาวิทยาลัย บัญชีธนาคาร และโซเชียลมีเดีย อัปเดตระบบปฏิบัติการ และแอปพลิเคชันเสมอ เพื่อปิดช่องโหว่ด้านความปลอดภัย ทำธุรกรรมออนไลน์ ควรหลีกเลี่ยง Wi-Fi สาธารณะ หรือหากมีความจำเป็น ควรใช้งานผ่าน วี พี เอ็น ของมหาวิทยาลัย
สำนักเทคโนโลยีดิจิทัลของมหาวิทยาลัยขอนแก่น มีบริการที่จะช่วยให้คุณปลอดภัยในโลกไซเบอร์
เรามีทีมงานที่พร้อมให้คำปรึกษาเมื่อคุณสงสัยว่าอาจตกเป็นเหยื่อของการโจมตี เข้าร่วมเวิร์กช็อปฟรีของเราเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการป้องกันตัวในโลกออนไลน์ นักศึกษาทุกคนสามารถดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัสลิขสิทธิ์แท้ฟรี ลงทะเบียนรับการแจ้งเตือนเมื่อมีภัยคุกคามใหม่ที่กำลังแพร่ระบาด
อืมเมลอะไรนี่ บัญชีอีเมลของคุณถูกระงับ กรุณาดำเนินตามขั้นตอนด้วยตัวคุณเอง
สังเกตความผิดปกติของ ยู อาร์ แอล
ใช่ไหมว่า
หากสงสัยให้ติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรง ผ่านช่องทางที่เป็นทางการเสมอ การรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ เป็นหน้าที่ที่ทุกคนต้องรับผิดชอบ เริ่มต้นจากการตระหนักรู้และป้องกันตัวเอง หากมีข้อสงสัยและต้องการความช่วยเหลือ สามารถติดต่อเราได้ที่
รู้เท่าทันป้องกันได้ เริ่มต้นที่ตัวคุณ
ขอให้ทุกคนมีประสบการณ์ที่ปลอดภัยในรั้วมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ